นิทานพื้นบ้าน เรื่องกินเหล้าแล้วอายุยืน นานมาแล้วมีเรื่องเล่าว่า ชายคนหนึ่งชอบกินเหล้าเป็นชีวิตจิตใจ งานการก็ไม่เคยนำพา เรื่องบุญกุศลก็ไม่เคยทำ แต่การทำบาปแกก็ไม่เคยทำเช่นกัน ครอบครัวของแกมีอยู่ด้วยกัน3 คน คือ ตัวแกเอง พร้อมด้วยเมียและลูกอีก1 คน ชายคนนี้ชอบกินเหล้า คิดอยู่เสมอว่าก่อนที่แกจะตายลงนั้น ก็ขอให้ลูกชายได้บวชเสียก่อน เพราะแกอยากเห็นชายผ้าเหลืองของลูก แต่ชายคนนั้นก็ได้ตายลงเสียก่อน ก่อนที่ลูกจะได้บวช เมื่ออายุของแกได้50 ปีพอดี ก่อนที่แกจะตายนั้น แกก็ได้สั่งให้ลูกเมียของแก เอาเหล้าใส่ในโลง ไปด้วยสัก 2-3 ขวด เพื่อหิวเหล้าขึ้นมา ก็จะได้กินในปรโลก เมื่อชายคนนั้นได้ลงไปอยู่ในเมืองนรกแล้ว ยมบาลก็ถามว่า ทำไมถึงชอบกินเหล้านักล่ะ เหล้านั้นมันอร่อยอร่อยมากหรือไรกัน แกก็ตอบกลับไปว่า อันเหล้านั้น ถ้าใครได้กินเข้าไปแล้ว ก็จะรู้รสชาติทันทีว่า ไม่มีอะไรในโลกมนุษย์ จะอร่อยอร่อย บอกไม่ถูก อธิบายไม่ได้ว่ามันมีรสชาติอย่างไร ต้องกินดูเองถึงจะรู้ ยมบาลจึงพูดว่า ในเมืองนรกของเรานี้ไม่มี ไม่งั้นแล้วเราจะลองชิมดูว่ามันจะอร่อยอร่อย เหมือนดังคำกล่าวของท่านจริงหรือไม่ ชายผู้ชอบกินเหล้าคนนั้น จึงบอกกับยมบาลว่า แกได้นำมาด้วย ถ้ายมบาลจะลองชิมดู ก็มีให้ลอง ยมบาลจึงได้ชิมเหล้าของชายคนนั้นเข้าไป ชิมไป ชิมมา ชิมไป แล้วก็ชิมมา ยมบาลก็ชักติดใจในรสชาติของมัน จึงได้ขอเหล้าชายคนนั้นกินจนหมดขวด ยมบาลจึงได้เมาเหล้าขึ้นมาทันที เพราะไม่เคยกินเหล้ามาก่อน หรือเพราะคอยังอ่อนอยู่นั่นเอง ในเวลาต่อมา ยมบาลก็ได้ชอบพอกันกับชายคนนั้น จนกระทั่งสัญญาเป็นเพื่อนเกลอกัน แล้วบอกชายคนนั้นว่า ถ้าแกต้องการอะไร ที่พอผ่อนปรนกันแล้วแล้วก็ขอให้บอกข้ามาเถิด ข้าจะช่วยเหลือ ชายคนนั้นจึงบอกยมบาลว่าในชีวิตของแกไม่เคยได้ทำบุญอะไรเลย แกอยากเห็นชายผ้าเหลืองของลูกชายสักครั้ง แล้วแกจึงขอร้องต่อยมบาลว่า ขอมีอายุต่อไปอีกแค่ปีเดียวเท่านั้น เพื่อบวชลูกชายได้หรือไม่ท่านยมบาล ด้วยความรักใคร่สงสารต่อชายผู้นั้นเป็นพิเศษ ยมบาลก็อนุญาต ด้วยการต่ออายุให้ แล้วลงไว้ในบัญชีของยมโลก โดยยมบาลเพิ่มอายุให้อีก1 ปี จึงได้เขียนเลข1ต่อจากเลข50ซึ่งเป็นอายุไขของชายผู้นั้น ลงในบัญชีทันที แต่ด้วยความเมาของยมบาลเอง จึงลืมลบเลข0ออกเสียก่อน จึงกลายเป็นว่าชายคนนั้นมีอายุไปถึง501 ปี เมื่อยมบาลต่ออายุให้แล้ว ชายผู้ชอบกินเหล้าคนนั้นก็ได้ฟื้นกลับมีชีวิตขึ้นอีกครั้ง แกก็ได้จัดการบวชของลูกชาย จนได้เห็นชายผ้าเหลืองสมความตั้งใจแล้ว แกก็รอวันตายของแกเรื่อยมา แต่ก็ไม่ตายสักที จนกระทั่ง เมีย ลูก หลาน เหลน ได้พากันตายไปเกือบหมดทุกคน แต่แกก็ยังไม่ตายอยู่นั่นเอง ทำให้ชายผู้นั้นอยู่อย่างทรมานใจเป็นอย่างยิ่ง ที่จำเป็นต้องอยู่ และเห็นคนที่แกรักตายจากไป ทีละคนสองคนอยู่เสมอ ถ้าชอบนิทานเรื่องนี้ก็อย่าลืมกดแชร์ กดไลค์ กดติดตามให้กับช่องครูสาวพารู้ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปค่ะ สำหรับวันนี้ขอบคุณนะคะ